รายงานพิเศษ ราคาน้ำมันวันนี้ยังคงเดิมมีอะไรที่น่าสนใจหรือไม่ ราคาน้ำมันวันนี้ 3 พฤศจิกายน 2568 ยังคงเดิม หลังจากการปรับปรุงราคาล่าสุดจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีก อ.และบางจากคอร์ปอเรชั่น BCP ที่ประกาศลดราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลลงในวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ทำไมราคาน้ำมันวันนี้จึงไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีหลายปัจจัยที่มีผลต่อราคาน้ำมันในประเทศ ซึ่งบางปัจจัยอาจไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การปรับราคาน้ำมันไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของราคาตลาดโลกเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยภายในประเทศที่มีบทบาทสำคัญด้วยเช่นความต้องการในประเทศค่าใช้จ่ายในการขนส่ง และนโยบายของรัฐบาล ตัวอย่างเช่นการปรับลดราคาน้ำมันในวันที่ 21 ตุลาคมมาจากการคิดค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่ลดลง และนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนราคาน้ำมันให้เหมาะสมกับประชาชน ราคาน้ำมันในพื้นที่กรุงเทพวันนี้ ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีเซล 43.44 บาท ลิตร OR ดีเซล 30.94 บาท ลิตร OR ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาท ลิตร บางจาก ไฮดีเซล S 30.94 บาท ลิตร บางจาก รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาน้ำมันปี 2565 ของบริษัทปตท.สามารถดูได้ที่ https://www.pttor.com/news/oil-price และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ การปรับราคาน้ำมัน อาจมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรม และเศรษฐกิจ ในประเทศอย่างลึกซึ้งจากการลดราคาน้ำมัน อาจส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการผลิตลดลงแต่อาจกระทบต่อรายได้ของบริษัทน้ำมัน ซึ่งอาจนำไปสู่การปรับปรุงการตลาด หรือนโยบายของบริษัท ในอนาคต เชื่อว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงกระบวนการการปรับราคาน้ำมันในประเทศไทยได้มากขึ้น และเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับราคาน้ำมัน คิดว่ามีผลกระทบอย่างไรต่ออุตสาหกรรมและเศรษฐกิจในประเทศ